สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวสหรัฐอเมริกาและชาวเวียดนาม เมื่อพวกเขาได้เห็นพรพรรณสร้างประวัติศาสตร์ พาทีมออร์แลนโดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกสหรัฐ พร้อมคว้ารางวัล MVP ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับโปรวอลเลย์บอลลีกของสหรัฐอเมริกา ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองในรอบชิงชนะเลิศ เป็นการเจอกันระหว่างออร์แลนโดของทีมพรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์ทีมชาติไทย เจอกับทีมอินดี้อิกไนท์ที่สามารถเอาชนะแชมป์เก่าในรอบตัดเชือกมาได้ ซึ่งปรากฏว่าในเกมนี้ ทีมของพรพรรณเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการประสานงานของพรพรรณกับบีทานี่มือตบของทีม เอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า พร้อมเงินรางวัลสูงถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สามสิบสาม ล้านบาท รวมถึงชมพู่พรพรรณยังสามารถคว้ารางวัล MVP ในเกมนี้ไปได้อีกด้วย เรามาฟังกันว่าชาวสหรัฐอเมริกาและชาวเวียดนามจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกของชาวสหรัฐ โดยมาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่หนึ่ง เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า พรพรรณเป็นมือเซตที่ดีที่สุดของเรา ฉันจึงไม่แปลกใจที่เธอสามารถคว้าผู้เล่นยอดเยี่ยมได้ในครั้งนี้ มาต่อกันที่ชาวอเมริกาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า นี่คือแชมป์ประวัติศาสตร์ของทีม มันเป็นความสำเร็จของโอเรนโด มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก ฉันขอขอบคุณทุกคนสำหรับความพยายาม โดยเฉพาะพรพรรณที่เธอทำได้อย่างยอดเยี่ยมในครั้งนี้ ความคิดเห็นชาวอเมริกาคนต่อมาเขาได้มากล่าวชื่นชมพรพรรณคล้ายๆกันในเรื่องนี้ว่า นี่คือมือเซตระดับโลก เธอคือมือเซตที่ดีที่สุดของออร์แลนโด แชมป์ในครั้งนี้มันเป็นความพยายามของทุกคน พวกเราภูมิใจในตัวทุกคนในครั้งนี้มาก ความคิดเห็นชาวอเมริกาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า การที่ทีมของเรามีมือเซตที่ดี มันช่วยให้ทีมนั้นเหนือกว่าคู่ต่อสู้อย่างชัดเจน ยอดเยี่ยมมากพรพรรณ เธอคือมือเซตที่ดีที่สุดของเรา ความคิดเห็นชาวอเมริกาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีต่อทีมออร์แลนโดด้วย และรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในปีนี้เป็นของพรพรรณ ทุกคนทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะได้มันมา มันยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับแฟนวอลเลย์บอลอย่างฉัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันไม่คิดเลยว่าทีมของเราจะสามารถคว้าแชมป์มาได้ ทุกคนนั้นยอดเยี่ยมมากจริงๆ โดยเฉพาะพรพรรณที่เป็นมือเซต ยินดีกับโอร์แลนโดในการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ มาต่อกันที่ชาวอเมริกาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่เราจะสามารถคว้าแชมป์มาได้ แต่เราก็สามารถทำมันได้สำเร็จ ยินดีกับทุกคนในการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ ฉันจะร้องไห้แล้วจริงๆ ความคิดเห็นชาวอเมริกาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีต่อทีมออร์แลนโดด้วย และฉันนั้นติดตามทีมมาโดยตลอด ซึ่งมันก็เหมาะสมแล้วที่ออร์แลนโดจะคว้าแชมป์ในครั้งนี้ และผู้เล่นยอดเยี่ยมควรจะเป็นพรพรรณมันสมควรแล้ว ความคิดเห็นชาวอเมริกาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า นี่เป็นการคว้าแชมป์ที่ยอดเยี่ยมมาก ทุกคนในทีมอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดี โดยเฉพาะพรพรรณที่สามารถสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่น ก่อนที่จะกลับไปเล่นให้กับทีมชาติไทย ขอให้เธอรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดี และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวอเมริกา โดยเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีต่อทีมออร์แลนโดด้วย มันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆ การคว้าแชมป์ในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จอีกขั้นของทีมเรา ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนาม โดยเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนแรกเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า น่าอิจฉาประเทศไทยที่พวกเขามีผู้เล่นที่ไปต่างประเทศ และประสบความสำเร็จอีก เมื่อไหร่ทีมชาติเวียดนามของเราจะสามารถทำได้แบบพวกเขา ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันขอแสดงความยินดีกับพรพรรณด้วย เธอคือมือเซตระดับโลกของจริง ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทีมชาติไทยถึงอยู่ในระดับโลก เพราะเขาไม่เคยขาดมือเซตดีๆ แบบนี้ไง ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ดูผู้เล่นของไทยและมองกลับมาดูที่ผู้เล่นของเวียดนาม มันช่างแตกต่างกันจริงๆ และเมื่อไหร่ทีมชาติเวียดนามจะสามารถทำได้แบบพวกเขาช่างน่าเศร้า ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยในยุคเจ็ดเซียนได้สร้างผลงานเป็นทางผ่านให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไป พวกเขามี connection ทำให้สามารถส่งผู้เล่นดีๆ ไปสู่ลีกดีๆ ระดับโลก แตกต่างกับเวียดนาม แม้แต่ โฟร์ ที ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จในต่างแดนเลย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มาเปรียบเทียบผู้เล่นของทีมชาติไทย และผู้เล่นของทีมชาติเวียดนามในเรื่องนี้ว่า ต่อจากนุสราก็มีพรพรรณ ต่อจากพรพรรณก็มีณัฐนิชา ประเทศไทยไม่เคยขาดมือเซตดีๆเลย แตกต่างกับทีมชาติเวียดนามที่ไม่เคยมีผู้เล่นดีๆแบบนี้ออกมา และจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวเวียดนามเข้ามาตอบกลับในเรื่องนี้ว่า เพราะทีมชาติไทยลงทุนไงล่ะ พวกเขาลงทุนวอลเลย์บอลมากกว่าทีมชาติเวียดนาม ทำให้มีผู้เล่นเกิดขึ้นมาทดแทนกันได้ และส่งต่อไปพัฒนาในต่างแดน จึงทำให้ประเทศไทยเหนือกว่าเวียดนามในเรื่องนี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า พรพรรณนั้นเก่งจริงๆ เธออยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดี ก่อนที่จะกลับมาช่วยทีมชาติไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก ฉันคิดว่าประเทศไทยจะทำผลงานได้ดีกว่าครั้งที่ผ่านมา ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้สั้นๆว่า พรพรรณเธอคือมือเซตปีศาจถ้าทีมชาติเวียดนามมีมือเซตดีๆแบบทีมชาติไทยฉันคิดว่าเวียดนามจะสามารถไปเล่นที่วอลเลย์บอลเนชั่นลีกได้ไม่ยากความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวคล้ายๆกันต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติเวียดนามต้องมีมือเซตดีๆแบบนี้ถึงจะช่วยให้ทีมไปสู่ระดับโลกได้ทีมชาติเวียดนามมีโฟทีและตู้เย็นที่อยู่ในระดับเอเชียแล้วขาดเพียงตำแหน่งเดียวที่จะช่วยยกระดับทีม ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ต้องยอมรับเลยว่าผู้เล่นของไทยนั้นดีจริงๆพวกเขาประสบความสำเร็จในการไปเล่นที่ต่างแดนแตกต่างกับทีมชาติเวียดนามที่ผู้เล่นของเราเดินทางไปไกลเพื่อนั่งอยู่ข้างสนาม ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงพรพรรณในเรื่องนี้ว่า พรพรรณคือมือเซตที่ดีที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้เขาสามารถเซตให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายนั่นเป็นคุณสมบัติที่ดีของมือเซตที่ควรจะเป็นมาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ถ้าผู้เล่นของเวียดนามคนไหนอยากที่จะเก่งให้ดูวิธีการเล่นของนุสลาและพรพรรณพวกเขาไม่ได้ตัวสูงอะไรเลยแต่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้จนสามารถเอาชนะผู้เล่นที่สูงใหญ่จากชาติตะวันตกมันช่างน่าทึ่งและนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเวียดนามโดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าฉันขอแสดงความยินดีกับทีมออร์แลนโดด้วยและขอแสดงความยินดีกับพรพรรณเช่นเดียวกันเธอคือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวอาเซียน และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวสหรัฐอเมริกาและชาวเวียดนามหลังจากที่พวกเขาได้เห็นพรพรรณสร้างประวัติศาสตร์พาทีมออร์แลนโดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกสหรัฐพร้อมคว้ารางวัล MVP หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหนคุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้